มาสู่ในขั้นตอนสุดท้ายคือ การหาความหนาของ Base Plate ขั้นตอนการหาความหนา นะครับ เราจะมีสมการตัวนี้อยู่ก็คือการหาค่า L ออกมาให้ได้นะครับ L นี่อยากให้มองว่ามันคือระยะการยื่นของคานยื่นนะครับ ส่วนที่มาจะเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังต่อนะครับ โดยที่ FPU ก็คือเป็น pressure ที่เกิดขึ้นคำว่า pressure ก็คือเรามีแรงกดมาจากคอลัมน์นะครับ มีขนาดของ base plate ก็คือ m คูณ n นะครับ มีแรงย้อนกลับขึ้นมานะครับ ที่เป็น pressure ย้อนกลับกระทำใต้ฐาน base plate ก็คือ PU หารด้วย m ส่วน n นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราไปหาค่า L นะครับ ค่า L อันนี้ถ้าไม่ พิจารณาอื่นๆนะครับ มันก็คือค่าระยะยื่นจากขอบจะเป็นระยะตามนี้หรือตามนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะมีระยะที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาพิจารณาค่า m กับค่า n กันว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วหาค่าที่มากที่สุด เพราะค่าที่มากที่สุดก็จะเป็นค่าที่วิกฤต ถามว่าสมการตัวนี้มายังไงนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับ มีแรง P กดลงมา แล้วก็จะมี pressure กระทำย้อนกลับไป pressure ตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือน แรง uniform load ที่กระทำกับคานยื่นนะครับ แรง uniform load ที่กระทำกับคานยื่น คานยื่นก็เปรียบเสมือนตัว base plate นะครับ เราสามารถหา capacity ของ กำลังรับโมเมนต์ของ base plate นะครับ ต่อการรับคานยื่นในฐานะคานยื่นตัวนี้ได้เท่ากับ Fy คูณกับ Zx เราก็แทนค่าไปว่า Zx เท่ากับเศษ1ส่วน4 BD กำลัง2นะครับ คิดต่อความกว้าง 1 หน่วยนะครับ ก็ได้ d เป็นความหนาเท่ากับ t นะครับ แล้วก็หา m actual ออกมาได้เท่ากับ WL กำลัง2ส่วน2อันนี้ก็เป็นค่าโมเมนต์ที่กระทำ แล้วก็มาทอนค่า resistance factor เข้าไปนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาตามที่ปรากฏ อย่างที่เรียนให้ทราบครับใน step 5ก็คือการหาค่า L ออกมานะครับ เทียบกันดูครับว่าระยะที่ยื่นออกมานะครับ ทางแกน x ของเสา ทางแกน y ของเสา แล้วก็ระยะที่เรียกว่า lambda n prime มีค่าเท่าไหร่ โดย lambda ออกมาจะค่อนข้างเป็นสมการที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย อันนี้ ทางผลงานวิจัยออกมานะครับ ศึกษาวิจัยเปรียบเทียบออกมาแล้วดูว่าค่า yield ที่ปรากฏนั้นจะมีระยะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็แทนค่าไปตรงไปตรงมานะครับ ตามค่า d ค่า bf ก็คือความกว้างของปีกความลึกของเสานะครับที่ได้ออกมานะครับ ก็สามารถหาค่า x ออกมาได้ จากค่า x ก็ไปหา lambda ออกมาได้ แล้วเราก็ได้ค่า ที่ปรากฏตามนี้นะครับว่า pressure ที่ย้อนกลับมา ได้ 111 นะครับ กับ 74.4 แล้วแต่วิธีนะครับ หลังจากนั้นก็ไปคำนวณค่า m n แล้วก็ n prime นะครับ เพื่อที่จะดูว่าตัวไหนส่งผลทำให้ความยื่นที่เรียกว่าระยะ L มีค่าสูงที่สุด ก็ปรากฏออกมานะครับว่าระยะที่สูงที่สุดนั้น 3 ค่านี้ 11.16 13.58 และ 13.65 เราก็ได้ 13.58 เอาไปแทนค่าในค่า L นะครับ เราก็จะได้ค่าความหนาต่ำสุดของ Base Plate ตัวนี้ที่ประมาณ 4.36 4.4 อาจจะกำหนดไว้ประมาณ 4.5 เซนติเมตรนะครับ 45 มิลลิเมตรสำหรับ Base Plate ตัวนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่า น้ำหนักรวมประมาณสัก 220 ตันนะครับ เสานะครับท่อนหนึ่งอาจจะรับพื้นที่ประมาณสัก 50 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ 50 ตารางเมตรกับ น้ำหนักรวมที่ประมาณสัก 600 กิโลกรัม 0.6 นะครับ 0.6 ตันต่อตารางเมตร 50 ก็คือประมาณสัก 30 ตันต่อชั้น 30 ตันต่อชั้นนะครับ เราก็อาจจะรับไปได้ถึง 7 ชั้นด้านบนขึ้นไป นั่นแปลว่าเสาท่อนนี้นะครับอาจจะเปรียบเทียบได้กับเสาที่มี ความสูงนะครับของอาคารที่มีความสูงประมาณสัก 6 ชั้น 7 ชั้นเป็นต้นนะครับ ซึ่งจะใช้ Base Plate ความหนาประมาณสัก 4.5 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนั้นนะครับ ถ้าสงสัยก็สอบถาม